เเปอร์์ซ็นตของพอตที่เฮามีอยู่เนาะแน่นอนเนาะสิบเปอร์เซ็นต์ของพอตเฮาเนีอนอ่ยเนาะคือหนึ่งพันสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ100หอนึ่งร้อยเหรียญเนาะหนึ่งร้อยเหรียญของของพอตเฮาเนาะคือสิบเปอร์เซ็นต์เนาะฉะนั้นเราเบิ่งว่าวมื้อนี้เฮาจะเก็บเป็นเดือนเนาะคนเนาะอ่าจะเริ่มเก็บตั้งแต่มื้อนี้มื้อวันทีซีเป็นต้นไปเนาะเพรา,วาวะว่าเฮาจะเก็บพอตของเฮาเนี่ยเนาะจะสามารถสร้างเป็นอาชีพพังหลายๆคนได้บ่เนาะ ฉะนั้นเฮามาลองรู้ํากัเน,นะว่าเขาจะสามารถเห็นมันได้บนะ่เนาะโดยที่คิดซะเรียกว,ว่าเป็นเดือนนึงเขาจะมีพอตเนี่ยมันเติบโตมาเ่านะใดเนาะแน่นอนเนาะการเก็บเนี่ยเนาะคันห่าว่าแน,น่นอนเป้าข้องเขาคือหนึ่งร้อยแต่คันห่าว่าบ่ฮอดเป้าประมาณเก้าสิบเหรียญนี่ก็ถือว่าจะหยุดทันทีเนาะฉะนั้นการที่เฮาจะเห็ดแบบนี้ได้อ่าแน,น่นอนเนาะความเสี่ยงมีสูงฉนะะนั้น แต่ละคนแต่คณะว่าจะเยึดตามเนาะก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้มันได้เนาะมาสนามาลุน้นนำการมาลุ้นนำกันนี่เนาะอ่าเขามาสังเกตลักษณะของตลาดในตอนนี้ก่อนเนาะมาคือปัจจุบันนี้เนาะอมีน้องของตลาดมีน้อขาขึ้นที่เป็นโตของอีชิเลียมเนาะอีชิเลียมเนาะมา คนเอาเอาเป็นออเดอร์นี้เลยเนาะซนั่นเขาจะเดินเงินแบบอ่าเชื่อให้ได้กําไรเนี่ยก้ามาไวนะ้เนาะคืออ๋อค่าสิบเลยเนาะคนเนาะโอเคสําหรับออเดอร์นี้โอเค,ออเ,คเขาออเดอร์ขายอีนหนึ่งเนาะเนื่องจากว่าเชียร์ที่ขายในตอนนี้นะเนาะแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่ามันไปตามโซนที่เป็นแนวของมันเนาะคือแนวต้านของมันเนาะซนั่นออเดอร์นี้มั่นใจเนาะคนเนาะเพราะเป็นประการส่วนเชียรนะ์ที่อย่างเนาะเพราะว่าอ่ามันตำ ฐานที่เป็นแนวของมันปุ๊บแน่นอนเนาะมันมีโอกาสที่จะหักตกเนาะอ่าโอเคก็ชื่อว่าลงมาตามที่เฮาวิเคาะนะทุกคนเนาะอ่าอันนี้คือการชีว่าเฮาออออเดอร์หนักคือแน่นอนเนาะรุดทอนขอมเสียงจากการชีว่าเฮาจะอยู่กับตลาดโดนเนาะทุกคนเนาะอ่าชื่อว่าเฮาวินหนึ่งออเดอร์สองออเดอร์นี้ก็อ่าหอดเป่าแล้วก็ยุดได้เลยเป็นบอกมาเขาจะไปต่อเนาะทุกคนเนาะนั้นจะเอาปลายของมันไปเนาะขณะว่าวินประมาณ สามออเดอร์เนาะสามออเดอร์นี่ก็เชื่อว่าฟอดเป้าเลยเนาะเอาปาปของฟอตไปเลยเนาะคนเนาะมาโอเคฉะนั้นเนาะมาออเดอร์นี่ขายต่อเลยเนาะคนเนาะเนื่องจากว่าโซนที่เป็นแนวฮับของมันอยู่ด้านลุ่มเนาะฉะนั้นโอกาสที่มันที่มันจะมาหาแนวฮับของมันนี่มีเนาะคนเนาะอ่า มาเบิ่งเนาะว่ามันจะปิดเดบิวบอลเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าลงมายาวเติมเนาะถือว่าตลาดตอนนี้ก็ค่อนข้างที่งามแล้วก็เป็นใจเขาในทันทีเนาะมามาลุ้นนํากันเนาะการน่าจะไม่มีปัญหาเนาะสำหรับออเดอร์นี่เนาะอ่าก็ถือว่าเขาขึ้นส่วนเขาขึ้นจังหวะเขาทึกทีทึกเวลาเนาะอีกอย่างก็เป็นใจของเหาเนาะโอเคก็ถือว่าได้เก้าสิบสองดอนเนาะก็ถือว่าวอย่างคาดอยู่ที่ประมาณแปดดอนเนาะฉะนั้นเฮาเบิ่งลักษณะของตลาด เนาะว่ามันจะเป็นไปได้บ่อที่เฮาเจ้าอีกหนึ่งออเดอร์แล้วมันจะวินเนาะจะเป็นไปได้บ่อคณะว่าโอกาสที่มันจะวินมีเฮาจะไปเนะทุกคนเนาะอ่าโอเคเนาะคือว่าตลาดตอนนี้เฮาสามารถเขาได้โอเคเขาขายอยีกบานหนึ่งเนาะเนื่องจากว่าอ่าสำหรับอาจารย์เนาะคิดว่าออเดอร์นี้มันอาจจะเป็นออเดอร์ที่มันหักตซื่อเนาะ บางคนคิดว่ามันจะกลับโตขึ้นไปเนาะแต่ว่าอาจารย์มุมมองของอาจารย์ว่ามันจะหักโตเนาะคนเนาะเพราะว่าให้คนสังเกตคันทัาว่าแห้งแข็งตัวเนี้เนาะมันคืนกนิ่นเนาะเชื่อมั่นว่ามันจะขึ้นปิดเขียวได้เนาะคนเนาะอ่าลองเบิกเนาะว่ามันจะลงเดยวบอเนาะจะเป็นไปตามมีวิเคระห์บอเนาะลงมาลงมาเนาะลงมาเดยบอลงมาเดยบออ่าคนลงมาได้อ่าเป็นอะไรแล้ววะนี่ เขาคิดว่าได้90ดอลเนาะคิดว่าจะหยุดแต่ว่าในตอนนี้อยู่ที่ประมาณ80แน่นอนเนาะคณะว่าเขาจะไปนี่ก็คืออ่าซาดอนนี่39โอเคเนาะเขาจะไปอีทาวดอนเนาะคนเนาะซาดอนคณะว่าวินออเดอร์นี่ก็คือว่าฮอดเป้าของเขาเนาะคนโอเคอ่ะสำหรับออเดอร์นี่ขายต่อเนาะคนเนาะขายต่อเลยเนาะอ่ะ เนื่องจากว่ามันได้ทะลุลงมาแล้วเนาะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมาหาแนวฮาร์โตที่อยู่ด้านลุ่มเนาะอ่าลงมางามงามนะคนเนาะลงมางามงามเลยเนาะมาโอเคเนาะก็รชื่อว่าเฮาวิเคราะห์ที่ท่านนิดนึงเนาะก็บ่เป็นอย่างเนาะแต่ว่าเฮาเข้าพื้นที่ถึงเวลาเข้ามากานนาจะมีปัญหาเนาะสําหรับออเดอร์นี้เนาะลงมางามงามนะคนเนาะโอเคโอเคเนาะก็น่าจะวินแบบงามงามโอเค อ่าก็ถือว่าได้ไก่เป้ามาหนึ่งเหรียญก็ถือว่าได้ตามเป้าที่ห้องได้ตั้งไว้เน้องคนเนาะสำหรับเมื้อนี่เนาะก็ถือว่าได้ตามเป้าเนาะฉะนั้นมาเจอกันในคิดหน้าเนาะคนเนาะคิดหน้าก็จะเก็บหนึ่งร้อยเหรียญคือเก่าเนาะคนเนาะสำหรับเมื้อนี่ก็ถือว่าตามเป้าเนาะคนเนาะบายบาย